ร้องไห้ง่ายใช่ไหมคะ จริงๆน่าจะเป็นคน sensitive แม่อาร์ตบอกเด็กๆที่แม่อาร์ตสอนอยู่เสมอว่าคน sensitive เนี่ยแม่อาร์ตมองว่าดีกว่าคนกระด้าง <laughs> คนกระด้างจะไม่ค่อยจะสอนค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าเขาเหมือนมีตัวกูของกูสูงนะคะไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะคน sensitive เนี่ยจะรู้ธรรมะแม่อาร์ตมองว่าน่าจะจิตใจเขาอ่อนไหวเขาจะรับรู้อะไรต่างๆได้เร็วเขาถึง sensitive เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาพระธรรมเข้าไปหาเขาเนี่ยมันจะง่ายกว่าเหมือนคน sensitive มักจะหาที่พึ่งอะลูก คนที่หาที่พึ่งเนี่ยก็ยังดีกว่าคนที่กระด้างมีตัวกูของกูเยอะเนี่ยจะไม่ค่อยหาที่พึ่งนะคะ คนอย่างนั้นเนี่ยแม่อาร์ตมองว่าถ้า sensitive อ่อนไหวง่าย ก็เนี่ยแหละลูกมาเรียนรู้พระธรรมแล้วก็มาฝึกให้เห็นสัจจะความจริงนะคะของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นนะคะก็มาดูคลิปแม่อาร์ตบ่อยๆ